เอ้า กินแล้วก็นอน อีตัวพี่อ่ะ วันนี้เป็นวันสงกรานต์ดีเดวดีดาดีดาดาดาดีดีดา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 ดาดา หางอันแดงๆของนาง
เออปล่อยมันมันหลับ
หางแดงใกล้กัน
อืมนั่นแหละ
เออเออเออปล่อยปล่อยมันปล่อยมัน
เออปล่อยมันไป
ปล่อยมัน
ข้างนอกมันร้อนไม่ต้องเอามันออกไป
ง่วงเหรอ อันนี้มุมสูง ของชิบะกับซูชิ
หลับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อซูชินะคะ สวัสดีค่ะ หนูอายุประมาณสามเดือนนะคะ หนูชื่อชิบะ สวัสดีค่ะ หนูอายุแค่สองเดือนนะคะ หนูเดินทางมาจาก มีนบุรีนะคะ มุ่งหน้าสู่ตลิ่งชันนะคะ มาได้รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ ถึงหนูจะเป็นเด็กกรุงเทพนะคะ แต่หนูก็มาเที่ยวนนทบุรีแล้วนะคะ
ไปบอกนะมาเที่ยวปลายบาง
อันนี้เราถ่ายมุมสูงขึ้นโดรนถ่ายนะคะ ตอนนี้นกสองตัวกำลังอิ่มแล้วนกสองตัวก็กำลังจะได้เวลาหลับแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในช่วงกักตัวนะคะ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปไหนเลยนะคะ เพราะว่าเราเป็นแค่นกตัวน้อยๆ เราจะมาอยู่บ้านนี้นะคะ เพราะว่าพี่แทยอนจากเราไปแล้ว จำชื่อหนูไว้ให้ดีนะคะ หนูชื่อ ชิบะนะคะ ถึงหนูจะไม่ได้เกิดเป็นหมาญี่ปุ่นนะคะ แต่หนูก็เป็นลูกนก อำเภอบางกรวย <laughs> นนทบุรีนะคะ ส่วนตัวนี้เขาเป็นเบบีอยู่นะคะ ไม่ต้องไปคุยกับเขาหรอก เขากินแล้วก็นอน เด็กกำลังกินกำลังนอน นี่ ซูชิตอนนี้กำลังเป็นซูชิหน้าอะไรเขียวๆหน้าสาหร่าย <laughs> ซูชิหน้าสาหร่าย ส่วนอันนี้ก็คือซูชิปลาแซลมอนนะคะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ ชิบะ หน้าแซลมอนนะคะ ใช่ไหมคะ นี่ยังไม่มีห่วงขา ยังไม่มีเบอร์โทร ยังไม่มีหมายเลขเลย ไม่ เคี้ยวอะไร เคี้ยวอะไรคะ เคี้ยวอะไรเหรอ สนใจนกหน่อยนะคะ มนุษย์ มนุษย์ ไม่สนใจมนุษย์เลยเหรอ มนุษย์
ไปอาบน้ำก่อน เปิดพัดลมไหม
เดี๋ยวมันจะบิน
ไม่เปิดพัดลมมันมันไม่บินหรอก ลองดู
รู้ได้ยังไงล่ะ ไม่ไม่ต้องกวนนะ ให้เขานอนตรงนี้ไปก่อน
เออเปิดพัดลมให้มัน
ในกรงมันร้อนอยู่